สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ หรือไทยโพสต์ออนไลน์ฉบับวันที่8เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของ กระเช้าภูกระดึง เนื้อหาใจความเนี่ยผักกาดหอมเริ่มต้นอย่างนี้ครับ มาแรงครับมาแรงจริงๆเรื่องของกระเช้าภูกระดึงเนี่ยนะครับ เสนอขึ้นมาทีไรเนี่ยได้คอแห้งกันทุกทีนั่นแหละครับเพราะว่าเสียงค้านเนี่ยมันมีเยอะเสียงสนับสนุนมันก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับจนไม่อาจที่จะสรุปได้ว่าตกลงแล้วเนี่ย สร้างดีหรือไม่สร้างดี ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีเหตุผลด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นนะครับแต่ไม่ลงตัวตรงที่ว่าต่างฝ่ายต่างก็เชื่อมั่นในเหตุผลของตัวเองมากเกินไปจนละเลยเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่ง ความเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยมันยังพอมีที่จบนะครับนั่นคือการเลือกตั้ง แต่ว่าการสร้างหรือไม่สร้างกระเช้าภูกระดึงเนี่ยมันหาที่จบยากจริงๆครับ หรือว่าจะต้องถึงขั้นทำประชามติกันเลย คือฟังเหตุผลของรัฐบาลแล้วนี่ก็น่าตกใจเหมือนกัน เพราะว่า มาในแนวให้เสียงส่วนใหญ่เนี่ยข่มเอาไปก่อนโดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์ของพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พวงเพชรบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้มีหลายหน่วยงานทั้งภาคการท่องเที่ยวอำเภอจังหวัดแล้วก็สมาคมพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยออกมา สนับสนุนอยากจะให้มีกระเช้าขึ้นภูกระดึง เราก็มีแนวทางคือต้องส่งการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกกันว่า EIA จึงต้องมีการออกแบบก่อน แม้ว่าจะมีหลายหน่วยงานสอบถามมาแต่ดิฉันอยากจะให้ทางจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยไปติดตามเรื่องงบประมาณเพื่อส่งให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต่อไป เรื่องนี้ดิฉันเคยผลักดันให้มีกระเช้าขึ้นภูกระดึงมาตั้งแต่เป็นสสสมัยแรกเมื่อปี 2539 แต่ก็มีคนต่อต้านมาเรื่อยๆแต่ยุคนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำยอดคนขึ้นภูกระดึงเนี่ยน้อยลงจึงอยากจะให้มีกระเช้าเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ซึ่งจะมีแนวทางอยู่2แนวคือกระเช้ากับการเดินขึ้นทำให้ลูกค้ามีรายได้ต่อไป สิ่งสำคัญที่สุดคือเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยภูกระดึงน่าจะเป็นจุดดึงดูดมากที่สุด นี่เป็น ข้อคิดเห็นของ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราจะเอาเศรษฐกิจมาเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจว่าจะสร้างหรือไม่สร้างเนี่ย ระวังนะครับ เพราะว่าความชิบหายเนี่ยมันจะบังเกิด รัฐมนตรีไม่ควรจะด่วนสรุปว่าต้องสร้างแน่ๆแล้วอ้างว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยสนับสนุนนะครับ ในขณะที่ยังไม่มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอะไรทั้งสิ้นเลยการพูดแบบนี้เนี่ยเท่ากับไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำ EIA ทั้งๆที่เป็นหัวใจหลักที่จะป้องกันผลกระทบทุกด้านที่จะเกิดขึ้น จากการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง เพราะถ้าหากว่า EIA ไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ยพวงเพชรพวงเพชรพวงเพชรจะไปบอกกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ถูกกระตุ้นด้วยตัวเลขเรื่องเงินทองได้ยังไงครับ ฉะนั้นเนี่ยมันต้องทำให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับมันจะได้คลายข้อกังวลให้กับทุกฝ่ายได้ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยควรจะเป็นประเด็นหลักที่ฝ่ายเห็นด้วยและฝ่ายคัดค้านต้องสนับสนุนให้ทำซึ่งมีกฎหมายบังคับใช้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ คือพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมฉบับที่2พ.ศ. 2561 ในมาตรา3เนี่ยนะครับ ให้แก้ คำว่ารายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมในพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 แก้เป็นรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมทุกแห่ง ดังนั้นต่อไปนี้เนี่ยนะครับระบบการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นระบบการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม มาตราต่อมาครับมาตรา 46 การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หมายความว่ากระบวนการศึกษาและประเมินผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการหรือกิจการหรือการดำเนินการใดของรัฐหรือที่รัฐจะอนุญาตให้มีการดำเนินการที่อาจมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตหรือส่วนได้เสียอื่นใดของประชาชนหรือชุมชนทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบดังกล่าว ผลการศึกษาเนี่ยเรียกว่ารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม คำว่าอนุญาต หมายความว่าการที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยยินยอมให้บุคคลใดกระทำการใดที่มีกฎหมายกำหนดให้ต้องได้รับความยินยอมก่อนกระทำการนั้น และให้หมายความรวมถึงการออกใบอนุญาตการอนุมัติการจดทะเบียนการขึ้นทะเบียนการรับแจ้งการให้ประทานบัตรและการให้อาชญาบัตรด้วย นี่แหละครับ เราจะเห็นได้ว่า มันมีข้อต้องปฏิบัติตามกฎหมายอยู่มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ประกาศหอมบอกว่าการตัดผ่านเขตลุ่มน้ำชั้น 1A และ 1B ก่อนที่จะใช้ประโยชน์จะต้องทำเรื่องขอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรี แล้วก็ต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยจะได้รู้ ว่าจะต้องไปตัดต้นไม้กี่ต้นจะขึ้นจะลงจุดไหนอะไรยังไงชุมชนในพื้นที่เนี่ยได้รับผลกระทบหรือเปล่า เอาละครับที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะมีผลการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆต่อเนื่องกันมาหลายปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่ากรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็ตาม แต่ ยังไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ การพัฒนากับการอนุรักษ์เนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นเส้นขนานกันแต่ถ้าหากว่าพัฒนาอย่างเข้าใจก็เท่ากับเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวด้วยต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้หลายประเทศต่างก็สร้างกระเช้าขึ้นไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากหลายที่ก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งการพัฒนาและก็การอนุรักษ์ไปพร้อมๆกัน แต่ว่าหลายๆแห่งนี่ก็ล้มเหลวเหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบการบริหารจัดการเนี่ยไม่ดี กลายเป็นการทำลายธรรมชาติไปอย่างนั้นแหละฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วก็คนนี่แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดว่าการมีกระเช้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยมันจะไปพังธรรมชาติ หรือว่าจะไปอยู่ร่วมกับธรรมชาติกันแน่ ในโลกยุคที่คนเท่ากันเนี่ยก็เป็นข้อถกเถียงว่าสมควรสร้างหรือไม่สร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงกัน อย่างความเห็นของรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาเนี่ยก็ต้องฟังเหมือนกันนะครับ อาจารย์เสรีเนี่ยบอกว่านอกจากหนุ่มสาวคนร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยคนแก่คนพิการก็มีโอกาสได้ชื่นชมความน่าอภิรมย์ของภูกระดึง การมีกระเช้าขึ้นภูกระดึงเป็นการให้ทางเลือกกับนักท่องเที่ยวใครใคร่เดินเพื่อการผจญภัยและความตื่นเต้นก็เดินขึ้นไปไม่ผิดกติกา ใครที่ต้องการความสะดวกแม้ว่าจะเดินไหวและคนที่เดินไม่ไหวก็ขึ้นกระเช้าไปสถานที่ท่องเที่ยวสูงๆในหลายๆประเทศก็มีทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวอย่างนี้ ผักกาดหอมบอกว่าในมุมนี้เนี่ยก็น่าสนใจมาก การเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยต้องเท่าเทียมกันสำหรับคนทุกเพศทุกวัยหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีไว้เฉพาะคนที่ปีนไหวเท่านั้นเสียดายนะครับที่เจ้าของวาทกรรมคนเท่ากันอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่มีใครออกมาแสดงความเห็นเรื่องกระเช้าภูกระดึงเลย ในฐานะฝ่ายค้านที่จะต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลไม่มีเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในมุมของศศินเฉลิมลาภซึ่งเป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและก็เคยเป็นประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรกันบ้าง ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับศศินเนี่ยในฐานะนักอนุรักษ์ ต่างก็ห่วงเรื่องที่คนเข้าไปใช้พื้นที่มากเกินไปเพราะสุดท้ายเนี่ยมันคือพังนะครับ ดูอย่างภูทับเบิกเป็นตัวอย่างกันแล้วกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยกลายเป็นภาพอุจจาตาซะอย่างนั้นแหละ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับเรื่องนี้แก้ไขได้ด้วยการบริหารจัดการ เพียงแต่ว่าลักษณะนิสัยของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์หรือว่าเช้าชามเย็นชามสามชามมันสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้เสมอๆนะครับ ในเมื่อละเลยที่จะแก้ปัญหาแต่เนิ่นๆการมีกระเช้าขึ้นภูกระดึงมันก็จะเละแบบภูทับเบิกได้เช่นเดียวกัน พูดไปเนี่ยก็เหมือนกับกรณีมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หรือไม่มีอะไรจะดีกว่ากันนั่นแหละครับก็พบว่าสิ่งที่กลัวกันเนี่ยคือเรื่องของคุณภาพของคน กลัวว่าโดนนิสัยคนไทยแทนที่จะได้ประโยชน์กลับจะกลายเป็นโทษซะมากกว่าสรุปและปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กระเช้านะครับแต่คนนี่แหละครับคือปัญหาใหญ่นะครับ